สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะเจอกับตัวเองบ่อยๆ การผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยแหละครับทำไมนะทำไมเราชอบเลื่อนมันออกไป ทั้งที่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าผลเสียมันรออยู่
สวัสดีค่ะ จริง ๆ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมา มันดูไม่ใช่แค่เรื่องความขี้เกียจหรือแบบจัดเวลาไม่เป็นอะไรแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ มันลึกกว่านั้นเยอะเลย ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นี่ชี้ไปแล้วว่า มันเป็นกลไกซับซ้อนนะ ทั้งจิตวิทยาทั้งชีววิทยาเลย
เหมือนมีอะไรบางอย่างในตัวเรากำลังสู้กันอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ในทางวิชาการเขาเรียกมันว่าความล้มเหลวที่ซับซ้อนในการควบคุมตัวเองนะคะ คือเราจงใจเลื่อนสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าควรทำทั้งที่รู้ว่าทำไปเลยมันน่าจะดีกว่า
อ๋อ มีศัพท์เฉพาะด้วยเหรอครับ
มีค่ะ สมัยก่อนมีคำว่าอากราเซียด้วยนะคะ ความหมายก็คือการทำสิ่งที่ขัดกับการตัดสินใจที่ดีกว่าของตัวเองนี่แหละ
โอ้โห แค่คำจำกัดความก็น่าคิดตามแล้วครับ งั้นอะไรล่ะครับที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์หลักขับเคลื่อนพฤติกรรมนี้
ถ้าเอาแก่นจริง ๆ เลยนะคะ จากงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยเขาชี้ตรงกันเลยว่ามันเป็นปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์เป็นหลักเลยค่ะ
ควบคุมอารมณ์ไม่ใช่เรื่องเวลาเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือเราไม่ได้กำลังหนีตัวงานนะคะ แต่เรากำลังหนีความรู้สึกแย่ ๆ ที่มันมาพร้อมกับงานนั้นมากกว่า เช่นแบบความกังวล ความเบื่อ หรือความรู้สึกไม่มั่นใจ กลัวว่าจะทำออกมาไม่ดี กลัวเฟลอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอจะนึกภาพออก มันเหมือนกับว่าพอเราเจองานอะไรที่มันทำให้รู้สึก ไม่ค่อยดีปุ๊บ สัญชาตญาณแรกคือหนีก่อนเลย ไปหาอะไรที่มันสบายใจทำดีกว่า
ถูกต้องค่ะ การเลื่อนมันออกไปเนี่ย มันให้ความรู้สึกโล่งสบายใจขึ้นมาแบบหนึ่ง
แต่ปัญหาจริง ๆ มันก็ยังอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ ไม่ได้หายไปไหน แถมยังพอกพูนด้วยความเครียด ความรู้สึกผิดที่ตามมาทีหลังอีก กลายเป็นแบบวงจรอุบาทไปเลย วงจรของการหลีกเลี่ยงที่แก้ยากขึ้นเรื่อย
กันอยู่ข้างใน
ๆ ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นชัดเจนมาก เหมือนมีสองฝั่งกำลังชักเย่อกันอยู่
ฝั่งหนึ่งคือระบบลิมบิกที่เน้นอารมณ์ หาความสุขระยะสั้น
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนศูนย์กลางอารมณ์ อยากได้อะไรเดี๋ยวนี้สบายตอนนี้
แต่อีกฝั่งคือสมองส่วนหน้า prefrontal cortex หรือ PFC ที่เหมือนผู้ใหญ่คอยวางแผนคิดยาวๆ ควบคุมตัวเอง
ค่ะ ทีนี้พอเราเจองานที่ไม่น่าทำหรือมันดูกดดัน น่ากังวลไอ้เจ้าส่วนลิมบิกเนี่ยแหละค่ะ ที่มันเน้นอารมณ์ความสบายระยะสั้น มันมักจะเสียงดังกว่า แล้วก็เอาชนะ PFC ที่พยายามจะบอกว่า เฮ้ยทำสิ มันจำเป็นนะ ได้ง่าย ๆ เลย
โดยเฉพาะเวลา มีเรื่องสารเคมีเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเมื่อโดปามีนเข้ามาเกี่ยวข้อง สารแห่งความสุขตัวนี้นี่แหละค่ะ พอเราหนีไปทำกิจกรรมง่ายๆ ที่มันให้ความพอใจทันที เช่นแบบไถมือถือดูโซเชียล เล่นเกมแป๊บหนึ่ง
อ่ะฮะ
โดปามีนมันก็หลั่งออกมา มันเหมือนให้รางวัลเราสำหรับการหนีงานยากๆอะค่ะ มันยิ่งเสริมแรงเข้าไปอีก
โห ฟังดูน่ากลัวนะครับ แสดงว่ายิ่งเราทำแบบนี้บ่อยๆ สมองมันก็ยิ่งเรียนรู้ที่จะเลือกทางหนีง่าย ๆ แบบนี้ไปเรื่อย
มีแนวโน้มเป็นแบบนั้นเลยค่ะ มันอาจจะกลายเป็นนิสัยที่ฝังแน่น หรืออาจจะส่งผลต่อการเชื่อมต่อในสมองได้จริง
ๆ แล้วมันมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ทางชีววิทยาอะไรแบบนี้
ๆ มีค่ะ มีงานวิจัยที่ชี้ว่าพันธุกรรมก็มีส่วนนะคะ ประมาณเกือบเกือบ50%เลยที่ส่งผลต่อแนวโน้มนี้ แล้วก็ยังมีความเชื่อมโยงกับภาวะอย่างADHD หรือสมาธิสั้น ที่มีผลต่อการทำงานของสมองส่วนหน้าโดยตรง
อืม
ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยยะค่ะว่า บางคนอาจจะมีพื้นฐานทางชีวภาพที่ทำให้เขาต้องต่อสู้กับการผัดวันเนี่ยยากกว่าคนอื่น
พอเห็นภาพการต่อสู้ในสมองแล้วเนี่ย มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า แล้วความคิดของเราหรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราล่ะ มันเข้ามาผสมโรงทำให้เรื่องนี้มันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกได้ยังไงบ้างครับ
ๆ มีกับดักทางความคิดอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ เรียกว่าการลดทอนคุณค่าตามเวลา หรือ temporal discounting
การลดทอนคุณค่าตามเวลา
จะให้ค่ารางวัลที่เราจะได้ตอนนี้ สูงกว่ารางวัลที่อาจจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำแต่ต้องรอในอนาคตนะคะ
อ๋อ เหมือนกับว่าของที่อยู่ตรงหน้ามันดูน่าสนใจกว่าเสมอ
ใช่ค่ะทำให้การดูคลิปตลกตลกๆตอนนี้ หรือการไถฟีดไปเรื่อยๆ มันดูน่าดึงดูดใจกว่าความรู้สึกภูมิใจ หรือความโล่งใจที่จะได้หลังจากทำงานชิ้นนั้นเสร็จในวันพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้า
จริงด้วยครับ เหมือนโดนหลอกง่าย ๆ เลยนะเนี่ย และพวกความรู้สึกอื่น ๆ ล่ะครับ อย่างเช่น กลัวว่าจะทำพลาด หรือบางคนที่แบบตรงเป๊ะ ตรงสมบูรณ์แบบตลอดเวลา พวกนี้เกี่ยวด้วยไหมครับ
เกี่ยวมาก ๆ ค่ะ ความกลัวล้มเหลว หรือความเป็นพวก perfectionism เนี่ย มันยิ่งไปขยายความรู้สึกด้านลบต่องานนั้น ๆ ให้มันดูน่ากลัว น่ากังวลมากขึ้นไปอีก ก็ยิ่งทำให้เราอยากหนีมันมากขึ้น
แล้วปัจจัยภายนอกล่ะครับ สภาพแวดล้อมอะไรแบบนี้
งานเอง ถ้ามันน่าเบื่อ ซับซ้อน หรือดูคลุมเครือไม่ชัดเจนว่าต้องทำอะไรบ้าง มันก็ยิ่งเปิดช่องให้เราผัดวันได้ง่ายขึ้น บวกกับยุคนี้ที่เป็นยุคดิจิทัลใช่ไหมคะ สิ่งรบกวนมันเยอะมาก มือถือเด้งตลอดเวลา
ใช่เลยครับ
ไหนจะสภาพแวดล้อมที่อาจจะกดดัน หรือกำหนดเวลาที่ไม่ชัดเจนจากหัวหน้าอะไรแบบนี้อีก ทั้งหมดเนี้ยมันรวมกันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าพายุที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ ที่เอื้อให้เราผัดวันประกันพรุ่งได้ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะมาก
ฟังดูแล้วผลกระทบมันคงไม่ได้อยู่แค่เรื่องงานแน่
แน่นอนค่ะ มันส่งผลกระทบไปถึงสุขภาวะโดยรวมเลย ข้อมูลชี้ชัดมากว่ามีความเชื่อมโยงแบบสองทางเลยนะคะ ระหว่างการผัดวันประกันพรุ่งกับปัญหาสุขภาพจิต
สองทางยังไงครับ
คือคนที่มีภาวะซึมเศร้า หรือวิตกกังวล หรือความนับถือตัวเองต่ำเนี่ย ก็มักจะมีแนวโน้มที่จะผัดวันมากขึ้นอยู่แล้ว และในทางกลับกัน การที่เราผัดวันบ่อยๆ ความรู้สึกผิด ความเครียดที่สะสม มันก็ย้อนกลับมาทำให้สุขภาพจิตเราแย่ลงไปอีก
กลายเป็นวงจรไปอีก
ใช่ค่ะ มันส่งผลเสียเป็นลูกโซ่เลย ทั้งสุขภาพกายที่อาจจะแย่ลงเพราะเครียด ความสัมพันธ์กับคนอื่นก็อาจจะมีปัญหา แล้วก็ความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองที่มันลดลงไปเรื่อย
โห ฟังทั้งหมดเนี่ยแล้ว การผัดวันประกันพรุ่งนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องไม่มีวินัยหรือขี้เกียจเยอะเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ มันเป็นผลลัพธ์ที่ซับซ้อนมาก ๆ ของการทำงานร่วมกันทั้งอารมณ์ กลไกในสมอง วิธีคิดกับดักทางจิตใจ แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราอีก
ไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเลย
ค่ะ ดังนั้นหัวใจสำคัญเลยก็คือการตระหนักว่าแก่นของมันคือปัญหาเรื่องการจัดการอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเราต้องเจอกับงานบางอย่าง ซึ่งไออารมณ์เนี้ยมันถูกกระตุ้นถูกเสริมแรงด้วยกลไกทางสมอง และอคติทางความคิดที่เรามีอยู่แล้ว การเข้าใจก่อนว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้น ถึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
น่าคิดตามจริง ๆ ครับ ฟังดูแล้ว ถ้าการผัดวันประกันพรุ่งมันมีรากฐานมาจากอารมณ์ จากชีววิทยาลึกขนาดเนี้ย บางทีทางออกมันอาจจะไม่ใช่แค่การพยายามฝืนใจตัวเอง บอกตัวเองว่าต้องสู้สิ ต้องพยายามมากกว่านี้ อย่างเดียวหรือเปล่าครับ
อืม น่าสนใจค่ะ
แต่อาจจะต้องเป็นการเรียนรู้วิธีที่จะรับมือกับความรู้สึกไม่สบายใจ ความกังวล ความเบื่อที่มันผุดขึ้นมาเมื่อต้องทำงานนั้นๆ แล้วก็ทำความเข้าใจแนวโน้มของสมองตัวเองว่ามันทำงานยังไง แล้วลองไปปรับมุมมองที่เรามีต่อคุณค่าของงานนั้น หรือความคาดหวังว่าเราจะทำมันได้สำเร็จจริง ๆ หรือเปล่า
ใช่ค่ะ การปรับมุมมองเรื่อง value หรือ expectancy นี่เป็นอีกแนวทางที่น่าสนใจมากเลย
ครับ ก็น่าจะเป็นมุมมองที่น่าจะเอาไปคิดหรือไปสำรวจต่อได้เหมือนกันนะครับเนี่ยว่าเราจะจัดการกับมันจากมุมนี้ได้ยังไงบ้าง